โลกของเรามีภูมิอากาศที่หลากหลาย ตั้งแต่พื้นที่ร้อนระอุในทะเลทราย ไปจนถึงพื้นที่หนาวเย็นจนแทบไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ วันนี้ Mr.Parn จะพาคุณไปรู้จักกับ สิบ สถานที่ที่หนาวที่สุดในโลก ซึ่งบางแห่งอุณหภูมิต่ำจนกลายเป็นดินแดนแห่งน้ำแข็ง และความหนาวเย็นถาวรจะมีที่ใดบ้างไปดูกันเลยครับ ก่อนจะรับชมคลิปวิดีโออย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ อันดับที่ สิบ โอมิคอน ประเทศรัสเซีย เริ่มต้นการเดินทางที่หมู่บ้านเล็กๆ ในเขตไซบีเรียของรัสเซีย ซึ่งชื่อของมันคือ โอมิคอน หมู่บ้านแห่งนี้ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่ถูกขนานนามว่าเป็นแผ่นดินน้ำแข็งที่แท้จริง เพราะเป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีอากาศหนาวเย็นที่สุดในโลก แต่สิ่งที่ทำให้โอมิคอนพิเศษก็คือ ที่นี่มีผู้คนอาศัยอยู่จริง ในฤดูหนาว อุณหภูมิที่นี่อาจลดลงต่ำถึงลบ หกสิบเจ็ดจุดเจ็ด องศาเซลเซียส ชาวบ้านต้องปรับตัวด้วยการสวมใส่เสื้อผ้าหลายชั้น เก็บอาหารในสภาพแช่แข็งและใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง ทว่าพวกเขากลับอยู่กับธรรมชาติได้อย่างลงตัว และยังคงสืบทอดวัฒนธรรมดั้งเดิมในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ อันดับที่ เก้า สถานีวิจัยวอสต็อกในแอนตาร์กติกา สถานีวิจัยวอสต็อกคือฐานปฏิบัติการของรัสเซียที่ตั้งอยู่ใจกลางทวีปแอนตาร์กติกา พื้นที่นี้หนาวเย็นจนเกือบไร้สิ่งมีชีวิต แต่ก็เป็นแหล่งความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่สำคัญ โดยเฉพาะการศึกษาเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ อุณหภูมิต่ำสุดที่เคยบันทึกได้ที่นี่คือ ลบ แปดสิบเก้าจุดสอง องศาเซลเซียสในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ซึ่งทำให้วอสต็อกเป็นหนึ่งในสถานที่ที่หนาวที่สุดในโลก นักวิทยาศาสตร์ที่ทำงานในสถานีนี้ต้องเผชิญกับสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย ทั้งลมหนาวรุนแรงและความกดอากาศต่ำ แต่นั่นไม่ได้หยุดพวกเขาจากการค้นพบข้อมูลอันน่าทึ่ง เช่นการเจาะทะลุน้ำแข็งเพื่อศึกษาทะเลสาบที่ถูกแช่แข็งมานานกว่าหลายล้านปี อันดับที่ แปด อุทยานแห่งชาติเดนาลีอลาสก้า ประเทศสหรัฐอเมริกา ที่นี่เป็นบ้านของยอดเขาเดนาลีหรือที่รู้จักในชื่อเดิมว่าภูเขาแม่คิลลี่ ซึ่งเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในทวีปอเมริกาเหนือ อุทยานแห่งชาติเดนาลีตั้งอยู่ในรัฐอลาสก้า สถานที่แห่งนี้หนาวเย็นจนทำให้อุณหภูมิลดต่ำได้ถึง ลบ สี่สิบ องศาเซลเซียส ในช่วงฤดูหนาวเดนาลีไม่ได้เป็นเพียงจุดหมายสำหรับนักปีนเขาที่ต้องการพิชิตยอดเขาสูง แต่ยังเป็นแหล่งรวมสัตว์ป่าที่น่าทึ่ง เช่นหมาป่าหมีและกวางมูส ผู้มาเยือนสามารถสัมผัสความงดงามของธรรมชาติ และหิมะปกคลุมที่เหมือนกับภาพวาดได้ตลอดทั้งปี อันดับที่ เจ็ด ยาคุตประเทศรัสเซีย เมืองยาคุตในเขตไซบีเรียเป็นเมืองหลวงของเขตสาธารณรัฐทาคา ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองที่หนาวที่สุดในโลก ยาคุตเป็นเมืองใหญ่ที่มีประชากรหลายแสนคน ทว่าชีวิตในเมืองนี้เต็มไปด้วยความท้าทาย อุณหภูมิเฉลี่ยในฤดูหนาวลดลงถึงลบสี่สิบองศาเซลเซียส โดยในช่วงที่หนาวที่สุดอาจต่ำกว่าลบห้าสิบองศาเซลเซียส แม่น้ำที่ล้อมรอบเมืองจะแข็งตัวจนกลายเป็นเส้นทางเดินทางสำหรับยานพาหนะ ชาวเมืองต้องสวมใส่เสื้อโค้ทขนสัตว์หนาหลายชั้น และใช้อาหารแช่แข็งที่สามารถคงสภาพได้นานหลายเดือน ยาคุตจึงเป็นตัวอย่างของการปรับตัวในพื้นที่หนาวเย็นที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ อันดับที่ หก ริเจีย ประเทศกรีนแลนด์ ริเจียเป็นพื้นที่ที่หนาวเย็นและเต็มไปด้วยน้ำแข็งตลอดปี กรีนแลนด์ ซึ่งถือว่าเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในโลกถูกปกคลุมด้วยธารน้ำแข็งกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมด อุณหภูมิในฤดูหนาวของริเจียสามารถลดต่ำกว่าลบหกสิบองศาเซลเซียส ชาวกรีนแลนด์บางคนยังคงอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายนี้ด้วยการล่าสัตว์และประมงทะเลแข็ง ตัวพื้นที่ยังคงดึงดูดนักสำรวจและนักวิทยาศาสตร์จากทั่วโลกที่มาศึกษาการเปลี่ยนแปลงของธารน้ำแข็งและผลกระทบต่อระดับน้ำทะเลในอนาคต อันดับที่ ห้า สแตนลีย์เมลประเทศแคนาดา สแตนลีย์เมลตั้งอยู่ในเขตยูคอนของแคนาดา ที่นี่เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่หนาวเย็นที่สุดในซีกโลกเหนือ ด้วยอุณหภูมิที่สามารถลดต่ำได้ถึงลบห้าสิบองศาเซลเซียสในช่วงฤดูหนาว พื้นที่นี้ยังเป็นที่ตั้งของภูมิประเทศที่สวยงาม มีทั้งเทือกเขา แม่น้ำที่กลายเป็นน้ำแข็ง สแตนลีย์เมลเป็นที่รู้จักในฐานะแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติที่งดงาม และยังเป็นสถานที่ที่นักสำรวจนิยมเดินทางมาท้าทายความหนาวเย็น อันดับที่ สี่ โกตี้ฮาร์เบอร์ประเทศนอร์เวย์ โกตี้ฮาร์เบอร์เมืองเล็กๆ ในแถบขั้วโลกเหนือของนอร์เวย์ถูกล้อมรอบด้วย มหาสมุทรอาร์กติก และธารน้ำแข็งขนาดใหญ่ สถานที่แห่งนี้เป็นที่ตั้งของชุมชนที่มีวิถีชีวิตผูกพันกับธรรมชาติ แม้จะหนาวเย็นจนยากต่อการอยู่อาศัยแต่โกตี้ฮาร์เบอร์กลับมีทิวทัศน์ที่งดงามไม่เหมือนใคร โดยเฉพาะแสงเหนือที่ปรากฏขึ้นในฤดูหนาว ซึ่งทำให้ที่นี่กลายเป็นจุดหมายปลายทางในฝันของนักเดินทางทั่วโลก อันดับที่ สาม ทะเลสาบไบคาลประเทศรัสเซีย ทะเลสาบไบคาลในไซบีเรียไม่ได้เป็นเพียงทะเลสาบที่ลึกที่สุดในโลก แต่ยังเป็นแหล่งน้ำจืดที่เก่าแก่และหนาวเย็นที่สุด อุณหภูมิในฤดูหนาวสามารถลดต่ำถึงลบสี่สิบห้าองศาเซลเซียส ผิวน้ำทะเลสาบจะแข็งตัวกลายเป็นแผ่นน้ำแข็งหนาหลายเมตร บางส่วนมีความโปร่งใสจนสามารถมองเห็นด้านล่างได้อย่างชัดเจน ทะเลสาบไบคาลยังเป็นบ้านของสัตว์น้ำเฉพาะถิ่นเช่น แมวน้ำไบคาลและปลาสายพันธุ์ที่ไม่พบที่อื่นในโลก อันดับที่สอง สถานีแพลนโต ในมหาสมุทรแอนตาร์กติก แพลนโตคือสถานีวิจัยที่ตั้งอยู่บนพื้นที่ราบสูงในแอนตาร์กติก ด้วยความสูงจากระดับน้ำทะเลกว่า สามพันหกร้อย เมตร อุณหภูมิที่นี่ต่ำกว่าลบแปดสิบองศาเซลเซียส เป็นเรื่องปกติที่นักวิทยาศาสตร์ที่ทำงานในสถานีนี้ต้องเตรียมอุปกรณ์และเครื่องมือให้พร้อม ที่สามารถทนต่อความเย็นระดับนี้ได้ ที่นี่ถือเป็นพื้นที่ที่สมบูรณ์แบบสำหรับการศึกษาเกี่ยวกับธารน้ำแข็งและการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ อันดับที่หนึ่ง โดม F ในมหาสมุทรแอนตาร์กติก สุดท้ายนี้คือสถานที่ที่หนาวที่สุดในโลก โดม F ในทวีปแอนตาร์กติก อุณหภูมิต่ำสุดที่เคยบันทึกได้ที่นี่คือลบเก้าสิบสามจุดสององศาเซลเซียส พื้นที่แห่งนี้ปราศจากสิ่งมีชีวิต และปรากฏการณ์ธรรมชาติบางอย่างยังไม่สามารถอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์ โดม F กลายเป็นจุดที่นักวิทยาศาสตร์ใช้ศึกษาเกี่ยวกับน้ำแข็งและชั้นบรรยากาศของโลก เป็นสถานที่ที่แสดงให้เห็นถึงความลึกลับและพลังของธรรมชาติอย่างแท้จริง การเดินทางของเราในวันนี้อาจทำให้คุณสัมผัสถึงความหนาวเย็นแม้จะอยู่ในบ้านที่อบอุ่น โลกของเราช่างกว้างใหญ่และเต็มไปด้วยความลึกลับที่น่าค้นหา แล้วคุณล่ะ พร้อมที่จะเดินทางต่อไปกับเราในเรื่องราวครั้งต่อไปหรือยัง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามช่อง Mr.Parn ของเราไว้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ